That's just like you and me. Everyone is lonely sometimes, but I would walk a thousand miles to see your eyes. You are not alone, we are family. Hold me, let's escape all this reality.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้อยู่กับพวกเรารายการ
สองล้อชายแดนนะครับ กลับมาอีกใน EP 2 นะครับ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปดูอะไรกันครับ
เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวบ้านห้วยทรายขาวใช่ไหมครับ
ครับบ้านห้วยทรายขาวนี้ก็อยู่ที่ตำบลบ้านฝายอำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ของเรานี่เองนะครับ ก็เดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวพวกเราจะพาท่านผู้ชมไปกันเลย ครับและตอนนี้ เราก็ได้เข้ามา บริเวณนะครับพื้นที่ ของบ้านห้วยทรายขาวแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ พอดีมี นัดกับชายท่านหนึ่งไว้นะครับ บอกว่ามีกิจกรรมดีๆ ที่น่าสนใจนะครับของภูมิปัญญาชาวบ้าน วันนี้ก็อยากมานำเสนอให้กับ แฟนเพจหรือว่าท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ได้รับชมกันหรือว่าคนที่ทำงาน ไกลต่างแดนนะครับ อาจจะมีบ้านอยู่แถวนี้ก็คิดถึงบ้านก็อยากมอบ อาจจะเป็นความหลังของใครหลาย ๆ คนนะครับ ที่เคยทำกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับ
ครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ไร่ข้าวโพดของบ้านห้วยทรายขาวนะครับ ตอนนี้เรามาเจอชาวบ้านกำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตพอดีนะครับ
ใช่ครับ เนี่ยครับ
ข้างหลังของเราเนี่ยครับ
ก็ตาม คอนเซปต์ของเรานะครับ วันนี้เรามีเครื่องดื่ม ปันสุขนะครับ มา ให้กับชาวบ้านที่กำลังทำการเกษตรอยู่ บริเวณพื้นที่นี้นะครับ เราก็มาพูดคุยทักทายนะครับ เพื่อสอบถามความเป็นอยู่นะครับ ช่วงเวลาช่วงนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ
โอเคครับไปกันเลยครับ
<laughs> ครับก็ แนะนำตัวหน่อยครับว่าเป็นใครอยู่ที่ไหนครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูหน้าตานะครับ ว่า
เหลือ
รู้จักกันหรือเปล่านะครับ
สวัสดีครับผมสิบตำรวจเอกนทีบุคำครับผมอยู่ร้อยตชด316ครับ
ก็ อันนี้ครับเป็น พื้นที่ของเราเองใช่ไหมครับที่ทำ
ต้องครับ
การเกษตร
ใช่ครับเป็นพื้นที่ ตามพินัยกรรมครับรับต่อมรดกจากตายาย
คือชาวบ้านที่นี่นะครับ ส่วนใหญ่เขาจะปลูกข้าวโพดกับมันสำปะหลังสองอย่างนะครับ
ถูกต้องครับ
ฤดูกาล
เมื่อก่อนเนี่ยเคยทำหอมครับสวนเนี้ยเคยลงหอมแต่ว่า เดี๋ยวนี้มันไม่ได้ครับต้นทุนสูงมาก
ครับ ก็ มีแต่ข้าวโพดเหรอครับของ
ถูกต้องครับเพราะว่าเขายังต้นมันยังไม่ถึงเวลาขุดครับ อีกสัก3 เดือนนู่นน่ะ2 เดือน3 เดือน
งั้นพาเราไปเก็บข้าวโพดหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับไปแล้วครับ
โอเคครับ
กินที่สุด เอาน้ำก่อนน้ำให้
ครับตอนนี้เราก็ถึงที่หักข้าวโพดแล้วครับเราจะมาลองหักข้าวโพดกันนะ
ไป เดี๋ยวลองดูนะครับ
เอาถังไปเลยขั้นแรก โอ้ไป
นี่ครับ อันนี้คือเป็นการเก็บข้าวโพดที่จะใส่กระสอบแล้วก็ไปขายใช่ไหมครับแม่ อ๋อ นี่ครับ อันนี้คือวิธีการ หักไม่ต้องแกะเปลือกใช่ไหมครับ
หักแล้วเหยียบต้นทิ้งด้วย
กว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทนี่ ต้องส่งลูกเรียนนี่แบบ ลำบากมากเลยนะครับ เนี่ยดู กว่าลูกจะโตได้ขนาดนี้ มันคันอ่ะ มันคันมากเลย มันเป็นคันคายอ่ะ โอ้ย
เร็ว
ก็ไม่ดูเลย
ตั้งใจนิดหน่อยตั้งใจนิดหน่อย เอาถังวางไว้ข้างหน้าดิ
โอ๊ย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 
ไม่ดูเลยอ่ะ
อะไรเนี่ย
โอ้โห
หักไม่เป็นก็ออกมาไป
นี่ไปอยู่กับไม้นี่โอ้โหด้ามเสียมตับตาแตก
ครับ ข้าวโพดที่ปลูกเนี่ยก็ขนาดพอประมาณนะครับ ก็ ฝักเล็กฝักใหญ่ เขาเรียกว่าเป็นฝักหรือเป็นห่วง
ฝัก
ฝักเหรอ เป็นห่วงนี่ภาษาไหน
ไม่รู้
เหรอ เนี่ยครับ ก็ต้นไม่สูงเท่าไหร่ครับ แต่ อุปสรรคก็คือ มันคันมากครับ ตอนนี้ผมคันมากแล้วเดี๋ยว เปลี่ยนกันไปเก็บนะครับ
โอเคครับ อ้าวทำไมใครไม่หักเนี่ย
เจ้าของสวนครับ อุปสรรคในการเก็บเนี่ย ถ้าฝนตกเนี่ยสามารถเก็บได้ไหมครับ
เก็บได้อยู่ครับต้องถามแม่ครับ
ต้องถามแม่
แม่จะชำนาญการกว่า
อ๋อ แต่เจ้าของสวนไม่ชำนาญการเลย
ใช่ครับอันนี้ลูกน้องแม่ครับ
อ๋อ ลูกน้องแม่ ทีหนึ่งนะครับ
ครับ ครับได้ครับถ้าเราไม่กลัวเป็นไข้เป็นหวัดอะ
เด็ก
เพราะว่านี่ก็ เอากองไว้เนี่ยมันก็ตากฝนมาหลายวันแล้วครับ
อ๋อ ถือว่าลำบากไหมครับในการเก็บเกี่ยว
โอ้ easy ครับ สนุกดีครับ สบายสบาย
ก็มาอย่างนี้นะครับ
สบายสบายนะครับ
120เลยเหรอ
ครับเราก็เก็บมาได้หนึ่งถังแล้วนะครับ
ตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงที่แล้วนะครับ ใช่ไหม
ใช่ครับดูที่ตรงนี้ครับเราไล่เก็บมาหมดแล้วเหลือแค่นี้เองครับ
ไม่ถึงเก็บ ภาพ
เก็บภาพครับไม่ได้เก็บข้าวโพด
เอามีก่อนว่า คุณแม่ครับคุณแม่ปลูกทุกปีไหมครับข้าวโพดนะครับ
โอ้
ทำทุกปีนะครับเนาะ คิดว่า
มา เจ้า
ปีนี้ รายได้เป็นไงบ้างครับกับราคาที่เขารับซื้อ
ไม่ดี
ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่เลย
นะ ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ไม่ค่อยดี ราคาไม่ดี
ราคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเนาะ ก็ปกติทุกปีที่ผ่านมานี่ราคาจะอยู่ประมาณ
6 บาท
เท่าไหร่ครับ
6 บาท
อ๋อ6 บาทใช่ไหมครับ
บาท เดี๋ยวนี้มันมีแค่5 บาท
ก็อันนี้ปลูกทั้งหมดกี่ไร่ครับเฉพาะข้าวโพดนะครับ
มัน ประมาณ10 ไร่
10ไร่แต่มีหลายที่ใช่ไหมครับอ๋อ นี่นะครับ ก็เลยอยากให้ท่านผู้ชมนะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับหรือว่า คนที่น้ำปาดเองนะครับ ได้เห็นบรรยากาศนะครับ ทำการเกษตรหรือว่าเคยมีประสบการณ์ คนที่อยู่ที่นี่แล้วไปทำงานห่างไกลจาก ที่บ้านของตัวเองนะครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นเขาหักแล้วนะส่วนใหญ่จะเป็นรถดูดใช่ไหม
ใช่ครับก็ถือว่าถ้า เขาเรียกว่าแบบเนี้ยเป็นการเอามื้อครับ
ครับ
ก็คือเป็นการเอามื้อวันนี้เรามาช่วย วันนี้เราไปช่วยคุณอะไรเงี้ยครับก็คือเป็นการเอาแรง
แล้วก็อีกวันหนึ่ง ก็มาช่วยเรา
ใช่ครับอีกวันหนึ่งก็เมาเลยเอ้าไม่ใช่เหรอ
หรือว่าเราช่วยคุณ ไม่ใช่เหรอ
และวันนี้ก็มีเป็นกิจกรรมดีๆนะครับที่ด้วยความห่วงใยทาง ผู้บังคับกองร้อยนะครับได้มอบเครื่องดื่มปันสุขให้ครับ
เครื่องดื่มนะครับ
ก็เห็นบรรยากาศมันร้อนอบอ้าวนะครับ
ร้อนๆนะเอาดื่มเครื่องดื่มเย็นๆก่อนนะครับ
ก็
ครับ
ร้อนมากครับ
นะครับ ครับ ไปเดี๋ยวเราไปหา
พี่ๆที่อยู่
พี่ๆอยู่ข้างหลังเรานะครับฝั่งนู้นนะครับ
ฝั่งโน้นอีกทีหนึ่งนะครับ
ไม่ โอ้โห ตัวเหลือ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยว
ครับ
เป็นไงบ้างครับตอนนี้หนักหรือเปล่า
<coughs> ไม่เท่าไหร่ครับ
ไม่เท่าไหร่ใช่ไหม
แต่อุปสรรคหมวกแล้วก็หามเยอะเหลือเกินครับตอนนี้จะไปได้หรือยังครับ
บอกใช่ไหม เอาครับ
ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่เลยครับแต่สั่นแล้วครับ
ไม่ค่อยหนักใช่ไหมครับ
คือ มันต้องเดินอีกไกลนะครับ
หยุดทำไมครับ
เปลี่ยนกันไหม
ทำไมครับหนักใช่ไหม
ไม่อยากแชร์ประสบการณ์
ไปยังไงวะเนี่ย
เป็นไงครับ
ไม่หนักเลยครับ เอาหมวกออกก่อนได้ไหม
เดี๋ยวใจเย็น ไม่หนักเลยเดี๋ยวผมถือหมวกให้มา
ไม่หนัก
ผมใจดีเนี่ยผมถือหมวกให้
โอ้โหกว่าจะได้เงินแต่ละบาท เหนื่อยจริงๆ
ผมเห็นใจกับ เกษตรกรนะครับ กว่าเขาจะได้เงินมาแต่ละบาทแต่ละสตางค์นะครับ ถือว่า ร้อนมากหนักมาก หงุดหงิดหิวนะครับ
ตชดเราทำได้ทุกอย่าง
อ๋อ
EP ต่อไปเราจะแบกข้าวโพดขึ้นภูสอยดาวนะ หลังจากลูกหาบเราทำภารกิจไม่เสร็จใช่ไหมใครได้ติดตามดูก็ฝากไปดูคลิปด้วยนะครับ
หมายถึงสองล้อชายแดนจะแบกข้าวโพดขึ้นภูสอยดาว
ใช่ครับ เอาไว้ไหนฮะ
เอาตัวเองให้รอดก่อนไหม
โอ้โหมันสูงจังอะ
เอาไว้ตรงไหนนะครับ เหวี่ยงไปเลยครับเหวี่ยงไปเลย
สำเร็จแล้วครับ
หนึ่งกระสอบครับแล้วดูพี่เขาทำครับ ก็วันนี้นะครับก็ เห็นอากาศมาร้อนนะครับแล้วก็อยากมา ดูนะครับวิถีชีวิตของชาวบ้านที่บ้านทรายขาวนะครับว่าเขาทำอะไรกันช่วงกลางวันแล้วก็ช่วงเวลานี้นะครับก็ได้มาเห็นแล้วก็ได้มาสัมผัส ก็จะเอาประสบการณ์นะครับไปบอกกับ พี่ๆน้องๆที่ดูอยู่จากทางบ้านนะครับก็ วันนี้นะครับ หลังจากที่ เอาข้าวโพดขึ้นแล้วจะไปไหนต่อครับ
เอาข้าวโพดไปสี
อ๋อก็คือเอาไปที่โรงสีเลยใช่ไหมครับ
ลานข้าวโพดลานโกดัง
อ๋อครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็เป็น ด้วยความห่วงใยจากผู้บังคับกองร้อยนะครับเห็นชาวบ้านในพื้นที่ทำงานกันเยอะนะครับก็ขอมอบเครื่องดื่มบรรสุกนะครับให้กับคุณพ่อคุณแม่นะครับเดี๋ยวครับครับ ก็ มีโอกาสนะครับ เดี๋ยวพวกเราสองล้อชายแดนนะครับ ก็จะแวะมาเที่ยวเยี่ยม เพราะว่าในพื้นที่น้ำปาดเนี่ยพวกผมต้องไปทุกๆหมู่บ้านในพื้นที่น้ำปาดนะครับ ที่รับผิดชอบครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่เปิดประสบการณ์ใหม่ ๆ ให้กับพวกเราแล้วก็ ท่านผู้ชมที่ดูอยู่จากทางบ้านครับ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอ3คำให้กับสองล้อชายแดนหน่อย ยอดครับ
นะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
บริเวณตลาดสด หรือว่าพื้นที่ เขตย่านชุมชนนะครับของอำเภอน้ำปาดนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะครับไป ดูบรรยากาศ ในเมืองกัน
ว่าเมืองน้ำปาดเป็นยังไงนะ
ใช่ครับ
โอเคครับไปกันเลย
เดี๋ยวเราไปทักทายสวัสดีครับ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  ไปที่ไหนกันนะครับเนี่ยวันเนี้ย
ธกส
อ๋อมาธกสใช่ไหมครับ ก็คือมาจากที่ไหนครับเนี่ย
ปากกง
บางกรุงบางเกลือนี่ใช่ไหมครับ
ครับตำบลหนองไผ่
อ๋อก็คือเดี๋ยวจะนั่งรถกลับแล้วครับหรือว่ายังไง
ครับต่อด้าน
ครับสถานีตรงนี้ก็จะเป็นศาลานะครับที่เอาไว้รอรถเมล์ใช่ไหมครับ
ครับ ครับครับ
ก็ วันนี้อากาศมันร้อนนะครับเดี๋ยว มีเครื่องดื่มบรรสุกมา ให้นิดนึงนะครับก็ด้วยความห่วงใยเคยเห็นผมไหมเนี่ยครับเคยเห็นชุดการแต่งกายชุดแบบนี้ไหม
ก็บ่ค่อยเห็นเท่าใด
ไม่ค่อยเห็นใช่ไหมครับก็ส่วนใหญ่จะอยู่แต่ ในป่าในเขาครับ
ไทย
<laughs> ก็ผมอยู่ที่กองร้อยตชด316เนี่ยครับ นี่ครับก็ อากาศมันร้อนครับวันนี้ก็ เป็นเครื่องดื่มปันสุกเล็กๆน้อยๆครับจากทางกองร้อยได้มอบให้ด้วยความห่วงใยของผู้บังคับกองร้อยนะครับครับครับ ครับ
ครับทุกคนครับตอนนี้ก็มาถึงช่วงท้ายรายการของเราแล้วนะครับ
ครับกับรายการสองล้อชายแดนนะครับ สำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมดีๆนะครับที่ทางพวกเรานะครับสองล้อชายแดนที่พาท่านผู้ชมไปทำกิจกรรมกันมานะครับ
ครับใช่ครับเวลาเราเห็นชาวบ้านนะครับทำงานเหนื่อยๆครับพอเขามาเจอเราก็เหนื่อยกว่าเดิม
เนี่ยก็เดี๋ยวตกใจอีกต่างหากนะครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับก็เป็นการให้กำลังใจกับคนในพื้นที่ชุมชนที่เรารับผิดชอบอยู่นะครับก็
ครับ
อยากให้พวกเราทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ที่ไหนอีกหรือว่าอยากให้เราไปที่ไหนนะครับ
ก็ช่วยคอมเมนต์ไว้เลยนะครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็จะ ดูนะตรงไหนที่น่าสนใจที่เราจะไปนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็หลังจากนั้นถ้าเราไปแล้วก็ ต้อนรับเรานิดนึงนะครับ อย่ากลัวเรานะครับ เราก็ไปด้วยความแบบ ความห่วงใยนะครับกับ
ไป สร้างรอยยิ้มเล็กๆน้อยๆนะครับ ไปแบ่งปันน้ำใจให้นะครับ
ครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็อยากให้ผู้ชมทางบ้านนะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ เพจที่นี่ตชดน้ำปาดของพวกเราด้วยนะครับ
ครับ มี ทั้ง Facebook ทั้ง TikTok แล้วก็ใน YouTube ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แล้วก็ สำหรับวันนี้นะครับสองล้อชายแดนนะครับ ต้องจากลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
หน้าที่เราอยู่ตรงนี้ ปกป้องแม้ต้องพลีหากสิ้นชีวิตจะไม่ยอมนายนี้ศัตรู ฝนตกจนเปียกปอนหนาวเหน็บ